สวัสดีครับ นี่คือรายการเช้านี้ที่ทำงาน รายการรูปแบบใหม่ของเรา ซึ่งมาในรูปแบบของ Podcast มาทุกวันทุกเช้าวันทำงาน เจ็ดโมงครึ่งโดยประมาณ โดยวันนี้เราจะมาพบกับประเด็นที่ว่า ปัญหาที่ผมคิดว่าเป็นความท้าทายที่ประเทศเราเนี่ย ก็เจอกันมาแบบตลอดนะครับ แล้วก็ยังหาวิธีการแก้ปัญหาแบบเด็ดขาดยังไม่ได้นะฮะ พูดถึงเรื่องขยะนะครับ ประเทศไทยเราก็ทราบอยู่แล้ว เราเป็นประเทศที่ พึ่งพาอุตสาหกรรมการเกษตรนะครับ ในแต่ละปีเนี่ยเรามีขยะที่เกิดจากภาคเกษตรเยอะมากนะครับ ตัวเลขล่าสุดนะครับที่ผมได้มาเนี่ยนะฮะ เรามีปริมาณขยะต่อปีนะครับ ที่เกิดจากการเกษตรภาคเกษตรเนี่ยประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านตันต่อปีนะครับ หลักๆเนี่ยก็จะเป็นมาจากข้าวเนาะ เพราะไทยเนี่ยส่งออกข้าวนะครับ และเป็นผู้ผลิตข้าวเบอร์ต้นๆของโลกนะครับ ก็ตัวฟางข้าวเนี่ยแหละครับ ข้าวเนี่ยพอเขาเก็บเกี่ยวแล้วมันก็จะเหลือตอเหลือฟางเหลือสังข้าวอะไรพวกเนี้ยนะครับ ก็มีประมาณถึงห้าสิบ ห้าสิบล้านตันต่อปีเลยนะนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นพวกเอ่ออ้อยนะครับนะฮะ หลังจากการเก็บเกี่ยวแล้วก็จะมีพวกขยะที่เกิดจากการเก็บเกี่ยวของพวกอ้อย แล้วก็พวกมันสำปะหลัง แล้วก็พวกผลไม้ต่างๆ ปริมาณขยะ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านตันต่อปี นี่แหละครับคือปัญหา สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือมันสร้างผลกระทบอย่างไรบ้างนะครับ ก็ไม่อยากโทษพี่ๆน้องๆเกษตรกรนะ ผมว่ามันก็เป็นขนบธรรมเนียมปฏิบัติที่ติดต่อกันมาก็ง่ายที่สุดก็คือเผานะครับ อาจจะมีบ้างที่เอามาทำปุ๋ย บางคนบอกว่าเขาเอามาทำปุ๋ยทำอย่างอื่นนะครับ แต่ว่าที่เราเจอกันเยอะก็คือเผานะครับ การเผาเนี่ยมันคือง่ายที่สุดไวที่สุด แล้วก็ฝังกลบซะ แล้วก็ปลูกกันใหม่นะก็จะเป็นแบบนี้ แต่สิ่งที่มันเกิดตามมาเผาไปเรื่อยๆ การเผาขยะที่เกิดจากการเกษตรนะครับ มันก็จะเกิดก๊าซเรือนกระจกนะครับ ก็คือก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่เกิดจากการเผาไหม้ ก๊าซเรือนกระจกมันก็ทำให้อุณหภูมิโลกเนี่ยสูงขึ้นนะครับ สูงขึ้นปุ๊บมันก็ทำลายสิ่งแวดล้อมนะครับ โลกเราร้อนขึ้น น้ำแข็งละลาย น้ำก็ท่วมง่ายนะฮะ มีผลกระทบตามมาเต็มไปหมด ดินเสีย แล้วก็ระบบแหล่งน้ำอะไรต่างๆ ก็จะมีปัญหาตาม เวลาเรามาดูนะครับว่าด้วยปัญหาแบบนี้ ปัญหาเราแก้ไขยังไงนะครับ เท่าที่เห็นในบ้านเรานี่ก็มีหลายทางที่ต้องแก้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเอาขยะทางพืชผลทางการเกษตร ไปเปลี่ยนให้มันเป็น เอ่อ ไบโอเอเนจี นะครับ เอาไปทำพวกเอทานอลนะฮะ พวกไบโอดีเซล หรือว่าไปทำพวกพลังงานหมุนเวียนด้านอื่นๆ ไปทำปุ๋ยนะครับ หรือเอาไปทำพวก Biomaterial นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในบ้านเรานะครับ วันนี้ที่ผมอยากจะเอามาแชร์เนี่ยประเด็นมันมันผมเห็นเป็นมีเคสอันหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ เกิดขึ้นที่ต่างประเทศนะครับ เป็นเรื่องของปัญหาที่เกิดจากขยะจากการเกษตรเช่นกันนะครับ เรื่องของเรื่องเนี่ยครับก็คือมีอยู่ว่ามีนักวิจัยท่านหนึ่งนะครับ ก็เป็นสุภาพสตรีนะครับ แกก็สนใจอยู่ในการทำงานอยู่ในแวดวงแฟชั่นนะครับ ก็ตัวงานของเขาเนี่ยนะฮะคาร์เมนนะก็คือเป็นสุภาพสตรีท่านนี้นะครับ แกก็ชอบธุรกิจแฟชั่น มันมีความสวยๆงามๆนะทำนู่นทำนี่สวยๆงามๆเป็นเกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมแฟชั่น แต่อยู่มาวันหนึ่งเนี่ยเขาก็ไปค้นพบว่าในอุตสาหกรรมแฟชั่นเนี่ยมันก่อให้เกิดมลภาวะมากมาย จริงๆนะธุรกิจฟาสต์แฟชั่นเนี่ยเกิดขยะมากมายนะครับ เอาง่ายๆ ถ้านึกไม่ออกก็คือนึกถึงตัวเราแล้วกันเสื้อผ้าที่เราสวมใส่ ก่อนที่จะผลิตมันขึ้นมาเนี่ยมันใช้น้ำมหาศาลเลยนะครับ แล้วมีสารเคมีที่มันรั่วไหลลงไปในแหล่งน้ำมหาศาลเช่นกัน แล้วเราเอาดูให้เราไปดูตู้เสื้อผ้าเราในบ้าน เสื้อผ้าที่เราใส่อยู่เนี่ยนับเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของเสื้อผ้าทั้งหมดที่เรามี มันเป็นเรื่องน่าตกใจนะครับ บางทีเราใช้ไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ของเสื้อผ้าที่เรามีด้วยซ้ำเราก็เวสแล้วนะฮะ ตู้เสื้อผ้าเราเต็มง่ายเพราะว่าเราซื้อในสิ่งที่เราไม่ได้ใช้จริงๆจังๆก็เยอะ แล้วสุดท้ายยังไงครับ พอเริ่มอยากได้ของใหม่ ก็ไปบริจาคบางทีก็ไปทิ้งบ้าง ขยะในแต่ละปีที่เกิดจากการการทิ้งเสื้อผ้าเนี่ย มหาศาลเช่นกันนะครับ ผลิตก็เกิดมลภาวะ ทิ้งก็เป็นมลภาวะอีก ปัญหามันก็เลยถาโถมตามมาเต็มไปหมดนะครับคุณคาร์เมนก็ไปเจอว่าเฮ้ยทำยังไงถึงจะจะแก้ปัญหาเหล่านี้ได้ เขาเองชอบเครื่องหนัง เป็นคนชอบเรื่องเครื่องหนังอยู่แล้วดีไซน์ผลิตอะไรต่างๆ เขาก็เลยเกิดไอเดียว่าต้องหาทางเลือก ที่จะผลิตเครื่องหนังแต่ไม่ได้มาจากหนังอะไรได้บ้างนะครับ ก็ระหว่างทางที่เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นมาเป็นสิบปีแล้วนะครับ ระหว่างทางที่มีการเดินทางนะครับ ไปทั่วโลกแล้วก็ไปดูงาน ก็ไปที่ประเทศฟิลิปปินส์เขาก็พบอะไรบางอย่างว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยเราเนี่ยสามารถเอา waste จากการเกษตรมาทำเป็นเครื่องหนังได้เหมือนกันนะ ก็หลีกเลี่ยงไม่ต้องใช้หนังจริงๆ แต่ใช้ขยะจากการเกษตรนี่แหละ มาทำเป็นหนังทดแทนที่มีประสิทธิภาพ มีคุณสมบัติ มีความสามารถได้เหมือนหนังจริงๆเลยนะครับ สิ่งที่เขาเจอก็คือใยสับปะรดครับ สับปะรดเนี่ยในประเทศฟิลิปปินส์เนี่ยประเทศฟิลิปปินส์ถือเป็นประเทศอันดับต้นๆในการส่งออกสับปะรดนะครับ ด้วยความที่เขาเป็นประเทศที่ปลูกสับปะรดเยอะเนี่ยในแต่ละปีนะครับ ปัญหาของประเทศฟิลิปปินส์ก็คือจะมีใบสับปะรดที่ต้องทิ้งเนี่ยเผาทำลายเนี่ยนะครับจะทิ้งจะเผาทำลายจะทำปุ๋ยเนี่ยก็คือ waste ประมาณ สิบสาม ล้านตันต่อปี รู้ไหมครับจำนวน ใบสับปะรดที่ทิ้ง ที่เป็น waste เนี่ยที่เป็นขยะต่อปีประมาณห้าสิบสี่ล้านตัน ทั่วโลก แต่ประเทศฟิลิปปินส์ล่อไปสิบสามล้านตัน เยอะมากเยอะมาก ถ้าปล่อยทิ้งไป มันก็ waste เขาก็เลยมีเริ่มมีการทดลองจากนั้นก็มีการทดลอง ว่าเราจะเอามันเป็นเส้นใย เพื่อจะผลิตเป็นเครื่องหนังได้อย่างไรก็มีการทำนะครับ ทำออกมา โดยกระบวนการทำเนี่ยให้ออกมาเป็นเส้นใยเนี่ยมันก็ใช้แรงงานมนุษย์ใช้เครื่องเครื่องจักรที่เป็นด้าน mechanic ไม่ได้ใช้สารเคมีเลยนะครับไม่ได้ใช้นวัตกรรมอะไรที่มัน ยุ่งยากหรือไฮเทคนะครับทำออกมา ก็ด้วยความมุ่งมั่นนะครับด้วยความตั้งใจด้วยความพยายามใช้เวลาหลายปีนะครับกว่ามันจะออกมาได้เป็น เอ่อ Pinatex เขาใช้ชื่อว่า Pinatex นะครับก็ตัว Pinatex เนี่ยก็คือมีความสามารถ ดีเทียบเท่าหนังทุกประการ แต่ใน stage แรกปัญหาที่เขาเจอคือ มันยังต้องมีการ ใส่สีให้มันมีความสวยงามใช่ไหมครับเพราะหนังมันก็ต้องมีสีใช่ไหมล่ะแต่ Pinatex ที่มันเป็นใยสับปะรดถ้าเกิดว่าเอาแบบทื่อๆมาใช้เลยมันก็ไม่เหมือนหนังอีกก็ต้องมีการใส่สีเข้าไปสีที่ใส่เข้าไปในเวอร์ชันแรกๆเนี่ยก็จะต้องหนีไม่พ้น จำเป็นจะต้องใช้สีที่ มี petroleum base นะครับก็คือมี chemical base petroleum base chemical base ซึ่งจริงๆคาร์แมนก็ไม่ชอบ เขาอยากให้มันออกมา ไม่มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมเลยแต่ว่า ตอนนั้นยังไม่ได้มันก็จำเป็นจะต้องมีเพราะว่า เขาต้องการเอา Product ตัวนี้ Pinatex เนี่ย เอามาทดสอบตลาดก่อนเพราะเขาก็อยากรู้ว่าผู้บริโภค รู้สึกยังไงกับเรื่องราวเหล่านี้นะครับก็จำเป็นต้องปล่อยออกมาซึ่งตอนนั้นเนี่ย จากตัวเลขเท่าที่ผมจำได้ก็คือมันก็ยังมีความเป็น toxic ซึ่งมันเกิดจาก chemical แล้วก็จาก petroleum base ที่มันใส่ในสีอ่ะประมาณ ห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับก็แกก็มาลองตลาดเฮ้ยตลาดปรากฏว่าตอบรับเว้ยเฮ้ยมันมาเว้ยคนชอบนะครับ ก็เหตุผลที่ก็ต้องเอามาลองก่อนเพราะจะได้รู้ไงว่ามันไปได้หรือเปล่านะครับไม่งั้นมันก็จะเป็นแค่งานวิจัยที่อยู่บนหิ้งเหมือน บ้านเรางานวิจัยหลายๆตัวนะครับ คือไม่ยอมเอามาทดสอบตลาดกะว่าจะทำให้มัน perfect เลยซึ่งมันมันไม่มีทางอ่ะมันต้องทำไป test ไปทำไปแก้ไปอยู่แล้ว จนสุดท้ายแกก็หาวิธีการจนได้นะครับจนได้ที่ลดผลกระทบ จากเจ้า Pinatex เนี่ย แล้วก็ลดผลกระทบจากพวก chemical toxic ต่างๆในกระบวนการผลิตในกระบวนการที่ใส่สีลงไปเนี่ย เหลือแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เองพูดง่ายๆก็คือผลกระทบมีแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เองนี่คือดีแล้วสุดยอดแล้วนะครับก็กลายเป็นว่าเจ้าตัว Pinatex เนี่ยก็ถูก จดลิขสิทธิ์ นะครับ เป็นเรื่องเป็นราวเลย แล้วก็ตอนนี้เนี่ยก็มีบริษัทยักษ์ใหญ่นะครับ ที่อยู่ในวงการแฟชั่นเนี่ย เป็นหลายร้อยหลายพันแบรนด์นะครับ ที่สนับสนุน Pinatex ใช้เทคโนโลยีของ Pinatex นะครับ ในการ เอาไปใช้ผลิต แทนเป็นเครื่องหนัง นะครับ เรื่องนี้สอนอะไรกับเราบ้างนะครับ ผมอยากให้เราดูดีๆเนาะ ปัญหาสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันมีทุกประเทศนะครับ มันมีทุกที่ แต่มุมมองของ คนที่มอง วิธีการแก้ปัญหา มันหลายมุมมอง มันหลายแบบ อย่างกรณีของ คาร์เมน เขาเป็น คนที่มอง ซับซ้อน มองภาพรวมเป็น มองจุดเชื่อมโยงได้ดี มีความมุ่งมั่นนะครับ ถ้าไปถามว่า จะทำมาแทนเครื่องหนังเนี่ย บางคนอาจจะว่าเขาบ้า แต่เขาบอกเลยนะฮะ ในบทสัมภาษณ์ว่า เขาเชื่อว่ามันเป็นไปได้ เขาถึงทำ แล้วเขายังไม่ย่อท้อที่จะทดสอบตลาด เพราะเขาบอกว่า มันดีจริง ถ้ามันเทียบเท่าจริงมันต้องไปต่อได้ เขาเชื่อว่ามันจะมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมน้อย จริงๆเขาตั้งใจให้เป็นศูนย์เลยฮะ แล้วก็ทำได้จริงๆนะครับ ความมุ่งมั่นมานะครับ แล้วทำไมถึงต้องจดทะเบียน จดเป็นสิทธิบัตร จด patent เหตุผลก็เพราะว่าเขามองอย่างนี้ว่าถ้าเขาต้องทำ อันนี้ผมตีความนะ ถ้าเป็นสิทธิบัตรหรือเป็นลิขสิทธิ์หรือจดเป็น patent เนี่ย ใครๆก็เอาไปใช้ได้ ง่าย แล้วเขาก็จะได้ส่วนแบ่ง จากการที่ บริษัทหรือแบรนด์ต่างๆเอาไปใช้ มันก็จะสเกลได้ไปทั่วโลกใช่ไหมครับ แต่เรามองมุมกลับนะ บางคนนะ ในบ้านเรามีหลายคนเลยนะ คิดอะไรดีๆเนี่ย ก็จะทำเองให้ได้ทั้งหมดอ่ะ มันก็เลยไม่โตไง เพราะว่าเราคิดแบบ จะเอาคนเดียวหมด เราอาจจะเชี่ยวชาญแค่เป็นนักวิจัย แต่ว่าเราอาจจะไม่เชี่ยวชาญในการทำการตลาด หรือการออกแบบอย่างแฟชั่นอะไรเงี้ย เราอาจจะไม่เก่ง แต่เราพยายามจะทำทั้งหมด มันก็เลยไปไม่รอด ผมถึงชอบเคสนี้มากเลย Pinatex เจ้าของที่เป็นเจ้าของ license ฉลาดมากนะครับ แล้วมันเป็นการสร้างงานให้เกษตรกรที่ฟิลิปปินส์ ด้วยก็คือ เดิมทีตัดสับปะรดโบกสับปะรดขายได้แต่ลูกใช่ไหม วันนี้ใบอ่ะ เอามาเป็นเส้นใยให้ Pinatex ได้ กลายเป็นว่างาน Pinatex เนี่ย สามารถทำให้เกษตรกรที่ฟิลิปปินส์ที่ปลูกสับปะรดมีรายได้เพิ่มขึ้นได้ด้วย นะครับ แล้วก็ สินค้าที่เป็นสินค้าที่มาจากใยสับปะรดเนี่ยหรือเจ้า Pinatex เนี่ยออกไปเป็นสินค้าแทนเครื่องหนังได้มากมายเลย และยิ่งเฉพาะตอนนี้เนี่ย หลายๆแฟชั่นแบรนด์นะครับ พยายามจะสนับสนุน เรื่องของความยั่งยืน สนับสนุนเรื่องของการลดผลกระทบต่อ สัตว์ต่อสิ่งแวดล้อม ก็จะต้องหนีจากการใช้หนังจริงๆจากสัตว์นะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้คนเขาก็จะแอนตี้ใช่ไหมครับ ใช้หนังแล้วมันเป็นแบบนี้ เอ่อฉันจะไม่สนับสนุนแบรนด์คุณเงี้ย มันก็ต้องมีหนังทดแทน นี่เลยเป็นที่มาที่อยากจะหยิบยกมาเล่าสู่กันฟังว่า จริงๆแล้วบ้านเรามีโอกาสเยอะมากนะครับ เพียงแต่ผมมองว่าด้วยแนวคิดด้วยหลักคิดเนี่ยอาจจะยังไม่ไม่เคลียร์ไม่ได้มองภาพรวมแบบกรณีของ Pinatex นะครับ ผมก็หวังว่า ในฐานะที่เราก็มี เวสที่เกิดจากการเกษตรค่อนข้างเยอะอยู่แล้วเนี่ย มันก็คงจะมีโอกาสให้กับพี่ๆน้องๆชาวไทยอีกเยอะนะครับ ลองเปิดหูเปิดตานะครับ เอาพืชผลทางการเกษตรเนี่ย มาปรับเปลี่ยน สร้างมูลค่าเพิ่ม แล้วก็จดเป็นสิทธิบัตร จดเป็นลิขสิทธิ์ จดเป็น patent แบบคาเมนแบบ Pinatex นะครับ สำหรับพวกเรานะครับ พี่ๆน้องๆชาวมนุษย์เงินเดือนพันธุ์ใหม่ สามารถรับฟังรายการเช้านี้ที่ทำงานในรูปแบบของ Podcast กันได้ ทุกช่องทางของ The Practical มนุษย์เงินเดือนพันธุ์ใหม่ วันนี้ผมดร.พีขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
เช้านี้ ที่ทำงาน มุ่งไปข้างหน้าเราไปด้วยกัน เติมพลังสร้างสวรรค์ด้วยรอยยิ้มเช้านี้ที่ทำงาน